สบายดีเด้อพี่น้องเด้อว่าสู่ทุกคนมื้อนี้แพรวาสิพาพี่น้องเข้าอำเภอตามคำขอของ เอฟ ซี นะจ๊ะเนาะว่าให้อยากเห็นอันเขาอำเภอเนาะจ้ะเนาะว่าไกลบ่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งกันเด้อจ้ะ เอ่อ ว่าสิไกลบ่เนาะจ้ะเนาะอันกล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดตามคำขอ เอฟ ซี ว่าไกลบ่เข้าอำเภอเนาะจ้ะเนาะ แพรวาก็ พาเบิ่งอันนี้จังซี่ล่ะจ้ะนี่ ไปนำกันเลยจ้า Let's go อันนี้ออกจากบ้านแพรวามาจ้ะกำลังออกจากบ้านจ้ะ เสียงบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าแพรวาปิดปิดปากเนาะพี่น้อง ใส่ผ้าปิดจมูกเข้าอำเภอต้องจังซี่ล่ะย้านพี่น้อง ไปเบิ่งว่าแพรวาสิเข้าอำเภอไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ กล้องสั่นขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ แพรวาท่านได้มีงบมีงบซื้อ อันนี้คือในหมู่บ้านนะพี่น้องในหมู่บ้านจ้ะตามตามตามข้างทางจ้ะ อันหมู่บ้านแพรวาอันที่อยู่นะจ๊ะอันนี้บ้านแม่หมอนจ้ะนี่ บ้านแม่หมอนจ้ะ เบิ่งข้างทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้หมู่บ้านจ้ะสองข้างทางเลยจ้ะ หมู่บ้านก็สิมีแต่ต้นมีต้นไม้อยู่หน้าบ้านทุกหลังเนาะพี่น้อง เบิ่งไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเข้าอำเภอแพรวาจังสิ ย่างตลาดให้เบิ่งหน่อยนึงเนาะจ้ะ ก็บ่ไกลดอกจากบ้านแพรวากับอันนั้นจักจักกิโลเท่าถึงสิบห้าบ่
จักเดี๋ยว
ฮะ
สิบกว่าโลเลยสิบสิบห้าเลยหรือว่า
ประมาณประมาณจักสิบห้าโลเลยจ้ะ ไอ้ บ้านบ่ถึงนะมันคือใกล้ๆแท้
สิบห้า
ประมาณสิบห้านี่ประมาณแฟนบอกว่าประมาณสิบห้ากิโลจ้ะพี่น้อง เอออยู่ในรถเอาออกก่อนซะ ประมาณสิบห้ากิโลจ้ะจากบ้านแพรวาไป เขาขายอะไรนะ ผลไม้นี่ ไอ้ จากบ้านแพรวา ไป อำเภอพิมายนั่นจ้ะเนาะประมาณสิบห้ากิโลจ้ะ กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอสิไปเบิ่งอันออกอันนี้คือทางในทางในหมู่บ้านจ้ะ นี่สิพาไปออกไปทางไงเนาะจ้ะเนาะทางไงที่กำลังสร้างเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งยาวๆเลยจ้ะ หมู่บ้านจ้ะก็จังซี่ล่ะสิมีข้างทางตลอดจ้ะ เอาเอา เจ้าก็ขับรถจังไดอีพ่อข่อย บ่ได้รัดเข็มขัดเลย ค่อยรัดก็ได้ เดี๋ยวขอรัดเข็มขัดกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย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 อีแฟข่อย เจ้าคือเรียนตัดหน้ารถจังซั่นล่ะ รัดเข็มขัดเด้อพี่น้อง ฮอดถนนใหญ่เลยจ้ะ ถนนใหญ่สิเข้าอำเภอแล้วจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ อันนี้คือถนนใหญ่สี่เลนนะพี่น้อง เอฟ ซี ขอมาว่าอันอยากเห็น อยากเห็นไทยอยากเห็นอันคลิป แพรวาเข้าอำเภอจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ อยากเห็นว่ามันไกลส่ำไหนเนาะจ้ะเนาะแพรวาจัดให้แล้วจ้า เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี เฮา อันนี้ก็สิบ้านข้างทางจ้ะ ทั้งทั้งอันนี้สิมีบ้านข้างทางตลอดเด้อพี่น้องเด้อ บ้านข้างทางติดถนนใหญ่ตลอดเลยจ้ะ ให้เบิ่งยาวๆไปเด้อนะจ๊ะเนาะ เขาเท่าไหร่แปดสิบนะ เขาทำอะไรตรงนี้แล้ว โอ้ดินมาใส่ ดินมาใส่เกาะกลาง ในทางไปโรงงานน้ำตาลไปทางนี้ก็ได้จ้ะบ้านแพรวา แต่ว่าทางนี้มันสิตรงกว่าเนาะจ้ะเนาะ เอา พอจะเข้าร้านที่สม ไม่เป็นไรหรอก ขากลับก็ได้ เบิ่งไปเรื่อยๆแบบยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ จนฮอดอำเภอกักจ้ะ ว่าเราแพรวาสิเบิ่งว่า จับเวลาว่าออกจากเฮือนมา ไปฮอดอำเภอจักนาทีเนาะให้พี่น้องเนาะ ถ่ายตามคลิปไปเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นรั้วโรงเรียนจ้ะพี่น้อง ข้างข้างรั้วโรงเรียนจ้ะ พิมายวิทยาโอ้ โอ้ที่คมนะ
ทำเขตสงสัยใหญ่ทำแค่ปากเขต
เออนั่นเด้นั่นเด้เอาน่ะเออเออแม่นนั่นแหละ
ขาว
ถนนทำไม่เสร็จอันนี้ นี่ปักเขตแค่นี้นี่แดงๆนี่นะ
ขาวขาว
เออเออให้ทำแค่นั้น แม่นเลยเนาะ แปลว่าให้ทำแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
ปักเขตแล้วนี่ปักเขตปักเขตแล้ว
มันไม่มันไม่ได้ควบมันไม่ได้ควบ
เออนั่นดีนั่นดี เขาปักเขตไว้เลยเนาะ
เหลือตั้งหลายมันไปกินจิต
เออมาเนี่ยข้าวดินมาแล้วนะ แต่ว่าอนุญาตแล้วใช่ไหม
โอ้มันทำเขตนี่เขตเขตนอกเมือง ธรรมดาต้องทุบเมืองเอาท่อใส่
เออ แม่นอยู่มันต้องทำมันติดอันนั้นของเขาใช่ไหมล่ะ
ต้องทุบเมืองเอาท่อใส่เด้
ถนของหลวงใช่ไหมน่ะ
เออ
ตามสายไฟใช่ไหมได้ตามเสาไฟ
ธรรมดาต้องใส่ท่อแล้วก็ทำถนนถนนแคบ
อ่าอ่าอ่า ส่วนเบิ่งเบิ่งดิ่งอยู่เทิงน่ะ <laughs> ทำสะพาน เขาก็เป็นผู้นี่เนาะ ฉันนี่ขึ้นความสูงขนาดขึ้นมาได้ฉัน ยังไอ้นี่เลย กลัวความสูง ข้างทางเขาอำเภอจ้ะ ถึงสี่แยกวังหินน่ะจ้ะเฮ็ดใส่ดูร้านก๋วยเตี๋ยวที่แพรว่าซื้อไปกินมื้อนั้นเด้อพี่น้องเด้อที่ว่ากินใส่กะละมังน่ะ นี่จ้ะ นี่ โกเด้งนี่จ้ะนี่นี่นี่โกเด้งนี่นี่ โกเด้งนี่ ร้านโกเด้งนะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ร้านโกเด้งนี่ล่ะนี่นี่นี่ อยู่ป้อมตำรวจพอดีจ้ะ ป้อมตำรวจสี่แยกไฟแดงอันวังหินใช่ไหมเถอะ สี่แยกวังหินจ้ะ
สามแยก
เออสามแยกวังหินลืมมาสี่แยก
เลี้ยวขวาไปชุมพวง ตรงไปไม่
เลี้ยวขวาไปชุมพวงฝั่งโน้นตรงไปอำเภอพิมายป้าย เขียวเร็ว นะตอนนี้สิบเอ็ดนาทีจะยังไม่ทันได้ฮอดจ้ะ ยังไม่ถึงพิมายจ้ะ ถ้าวิ่งคักๆอ่ะประมาณแปดเก้านาทีอันนี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ขับไวพี่น้องเพื่อความปลอดภัยของเขาเองเนาะ เพิ่นวิ่งแปดสิบเท่านั้นจ้ะ ข้างทางจ้ะ ชมวิวข้างทาง ไอ้ตรงวังหินเมื่อกี้ตรงไอ้สามแยกนี่ตำบลในเมืองไหนไปใช่นะ พอหอดถึงวัดไปดิ ถึงตำบลในเมืองเลยจ้ะพี่น้องตำบลในพื้นในเมืองอำเภอพิมายจ้ะ ไอ้แหละปั๊มปตทที่เพว่ามาเขาซื้อขนมให้น้องฝนนะจ้ะ เบิ่งไปแบบยาวๆเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ถึงอำเภอพิมายแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
โอ้น้ำมันลดคัก
ฮะ
เหลือสิบเก้าบาททวนน้ำมัน
เออสิบอะไรสิบหกอะไรสิบหกสี่สิบคืออะไร
หกมีมี่
นี แพรวาสิมานี่พี่น้องแทนแทนแทนนี่แพรวาสิมานี่ละจ้ะ แพรวาจะมา มาส่งของให้น้องๆนะคะ นี่เด็แพรวามานี่เด็จ้า มาเคอรี่จ้ะ มาเคอรี่เคอรี่เคอรี่ เคอรี่นะคะแพรวามาเคอรี่จ้ะยังอันเสกของก่อน อันนั้นคือโลตัสจ้ะ โลตัสที่แพรวามาประจำจ้ะ อันนี้สิพามามาตลาดเนาะจ้ะเนาะ โอ้โหข้าให้คนมานั่งอยู่นอกพี่นะเฟอ นั่งคอยอยู่นอกด้วยนะ โรงจำนำนี่หรืออะไร โอ้ตัวนั้นมันเป็นธนาคารนี่หรือไง นั่นตอนนั้น
นี่
เก็บไปไหนนี่
มันฉีดยาและเข็มเนี่ย
เออไปไปฉีดไป อ่ะ เก็บไปส่งท่านเดินตลาดก่อนกับบ่แล้วค่อยมาฉีด ได้ไหมอ้อมไปนะแป๊บเดียวนะ ฉันจะเดินตลาดในอันนี้นะ
ว่าฉีดแค่แป๊บเดียวนึง เดินตรวจ ถามบัตรตรวจยา
มาส่งของให้น้องกับผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะอัน เพิ่นบ่รับของสดจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่รับของสดแล้วก็เพิ่นว่ามันเน่าเสียไวจ้ะอยู่เคอรี่จ้ะเพิ่นบ่รับเลยจ้ะ เสียใจอยู่จ้ะเพราะว่าตั้งใจจะตั้งใจว่าสิมาส่งให้น้องกินนะจ้ะเนาะ สิมาส่งเนี่ย ทำไมล่ะ บัตรประชาชนนี่ เออสมแน่ ถ้าปิดปากบ่เอานะ สิมาส่งของให้น้องกะบ่ได้กินซ้ำ เดี๋ยวพี่สิซื้อฝากใหม่เด้อเนี่ย พี่มาส่งให้อันนั้นเด้อให้ ส่งให้ช่องไอดีเด้ออันส่งหัวบัวให้ช่องไอดี แล้วก็มีปลาร้าจ้ะมีปลาร้าสับที่แพรว่าเฮ็ดอย่างดีเลยจ้ะ แล้วก็มี มีข่าอ่อนจ้ะทั้งทั้งส่งให้สองช่องเลยทั้งน้องตูนทั้งไอดี ไปเคอรี่เพิ่นบ่รับจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่รับของสด ก็คือว่านั่นล่ะก็บ่ก็บ่ว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันมันมันส่งมันสิส่งช้าจ้ะเพิ่นบอกมาว่าจั่งซี้ว่าอั่น ของสิส่งล่าช้านั่นน่ะเขาย้านของมันเน่ามันเสียจ้ะ จักสิว่าจั่งใดล่ะจ้ะ ก็ตามเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดไปฝากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปฝากอัน หมูจ้ะหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวเฮ็ดให้ไอ้ดีเฮ็ดอันฝากไอ้ดีนี่ตั้ง หลายเติบอยู่จ้ะแล้วก็ของน้องตูนก็เป็นโลสองโลจ้ะ เพิ่นบ่รับฝากจ้ะ เพิ่นบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่รับฝากเพิ่นบ่รับของสดจ้ะช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะช่วงไอ้วิกฤตนี่จ้ะช่วงโรคบ้าบอคอแตกนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นนั่นบ่รับของบ่รับของสด แต่เสียใจเด้พี่น้องเพราะว่าตั้งใจเลยเนาะจ้ะเนาะ คือบ่แม่นว่าสิมีแต่แพรวาดอกจ้ะอันทางหลังคนที่มา มานำแพรวาคือกันเขาสิส่งบักม่วงอะจ้ะ ส่งบักม่วงให้พี่น้องกินน่ะส่งของแห้งแบบแพรวาน่ะเพิ่นอัน ส่งของแห้งแบบเดียวกันนี่ล่ะจ้ะของแบบนี้บ่แม่นของแห้งดอกของแบบว่า มีหมูมีเมื่อกี้เนี่ยก็คือกันจ้ะเพิ่นส่งบักบักม่วงกับของกินเนาะจ้ะเนาะส่งไปกรุงเทพ เพิ่นเคอดีเพิ่นก็บ่รับจ้ะพี่น้อง บ่รับหยังก็ก็เห็นใจเพิ่นอยู่จ้ะว่าเพราะหยังคือบ่รับเนาะจ้ะเนาะเห็นใจอยู่จ้ะ น้องตูนเอ้ย อันค่าก็อันนั้นน่ะเขาบ่รับเลยเด้อ อย่าว่าตั้งแต่เคอดีจ้ะ ไปรษณีย์เพิ่นก็คือสิบ่รับคือกันน่ะจ้ะ เพราะว่าของ เคอดีนี่ไวสุดเลยเด้เพิ่นยังบ่รับพี่น้อง ไปรษณีย์นี่ส่งด่วนอย่างน้อยก็สามมื้อ เคอรี่นี่ไปไปส่งนี่แป๊บเดียวมื้อนี้มื้ออื่นก็ฮอดเลยจ้ะเพิ่นยังบ่รับคิดเบิ่งส่ำนั้นล่ะจ้ะ เนาะ ตลาดจ้ะพี่น้องแพรวาพามาเบิ่งตลาดจ้ะ ระวังนะมันถอยมาหาเฮาเนาะ ตลาดก็ขายของคือเก่าปกติเด้อล่ะพี่น้อง
แต่บ่มีคน
มันก็มีอยู่น่ะเออแม่นอยู่บ่มีคนมันก็สายเลยเนาะ มื้อเช้าเขาก็มาของเขาหั่นล่ะ ตลาดพิมายอันนี้ตลาดเมืองใหม่เด้อพี่น้องเด้ออำเภอพิมายจ้ะ รถหลายหลายเด้อพี่น้อง ลงไหมนี่
อืมลงลง
ลงไปซื้อของก่อนแป๊บนึง พาพี่น้องย่างเบิ่งตลาดก่อนจ้ะ เดินซื้อของ ในตลาด
นี่แหละมีข้าวโพดปลา
แหนมหมูจ้ะ
กินแล้วช่องยำแหนมจ้า
เอาหมูเหมือนกัน
แบบนี้นะคะกากหมูมีอร่อยครับ
มีมีคนเดียว
มาแค่คนเดียว เขาก็วิ่งนะ
ซื้อมาฝากคนเฒ่ากันนะ
ไปบางตรงประตูไอ้นั่นเขาเลย
ขายยังไงจ้ะนี่หมาก
อันนั้นลูกเจ็ดอันนี้ลูกห้า
ไหนยาย
นี่ลูกห้ายางงามกิน
เออเออเนาะหนางาม
ไปก่อนนู่นน่ะประตูบอล
ไอ้ลูกนะหานี่
จ้ะ
เอาจักสี่สิบบาทนึงจ้ะไปฝากคนเฒ่า
งามมาก
จ้ะหนางามกินเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละแอบแอบบาทว่ะ หนึ่งสองสาม เอาหาจิ้มดิ
เอาเออจะหาสิบก็ได้ยายฮะ
สี่ห้าเออนั่นแหละ
ซื้อไปฝากคนเฒ่า
ก็ตามมันแหละ
หนามันงามกินเนาะ
จ้ะ
อันนี้อันนี้แหละเหมือนกันนี่
อันนี้เจ็ดบาท
เอองามกินเนาะ ห้าสิบบาทยาย ซื้อไปฝากคนเฒ่าคือกัน ยายแกขายหมากพี่น้อง
นายจะว่าไม่กิน
เออ ยายขายหมากแต่ว่าไม่กินเลยเนาะ
ไม่เคยหัดเราไม่เคยกิน
แม่นอยู่ยาย กินในลิ้นมันอันนี้เนาะมันหวาง
มันมีใหญ่มีเป็นตาดอกไก่ กินมาเลยน่ะ
ในซื้อไปฝากคนเฒ่าเห็นหนามันงาม แบ่งหาร้อยยาย
ดูดู
เออจ้ะ ได้ไปซื้อเนื้อกันนะ
อะไรมันก็อร่อยหมดแหละถ้ามีฟันเขียว
แม่นอยู่ยาย
ฟันเขียว
จ้ะ จ้ะยาย
สี่ร้อย
จ้ะ พาพี่น้องไปดู ไปดูไปดูเนื้อหมู